สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกๆคนกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ที่มี map ชื่อว่า Merge Simulator กันนั่นเอง ถ้าเราออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยไว้ก่อนด้วยนะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกมสไตล์บวกเลขนั่นเองนะคะทุกคน ก็เป็นเกมง่ายๆ สบายๆสไตล์ simulator นะคะทุกคน โดยการที่เรานะจะเอาตัวเลขที่เหมือนกันนะคะ เอามารวมร่างกันอย่างนี้นะคะ ทุกคนประมาณนี้เลยนะ แล้วก็เอามารวมร่างกันไปเรื่อยๆอ่ะเราก็เอา2ตัวนี้มารวมร่างกันนะคะ ทุกคนก็ได้เป็น 467 เหมือนกันละ เราก็ดันนะคะ มาอย่างนี้ แล้วมันจะได้เป็นแบบนี้2อันทุกคน พอเหมือนกันปุ๊บแล้วก็เอามาบวกกันต่ออย่างนี้ ปื้ม อย่างนี้นะคะทุกคน แล้วพอเราบวกเลขอย่างนี้ค่ะให้มันเหมือนกันปุ๊บเราก็จะเอามาผลรวมเป็นอันสุดท้ายก็คือ 1.9K นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งมันก็จะมีสมุดบอกอยู่ว่ามันมีกี่แบบนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็จะมีหลายแบบมากๆเลยนะคะทุกคน ซึ่งเราก็เดินทางมาถึง แบบที่ 15 แล้วก็คืออีกนานเลยนะคะทุกคน ก็ถ้าใครแบบอะไรยังไงก็สามารถมีให้เติมได้นะคะ แล้วก็มีเพชรด้วย เราไม่มีเพชร ใช่ เราไม่มีเพชรทุกคน อ๋อ อันนี้ถ้าเกิดเรา rebirth นะคะ เราจะมีเพชรนั่นเองนะคะทุกคน แล้วเราก็สามารถเอาเงินมาอัปเกรดตรงนี้ได้นะคะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็น ไม่รู้เหมือนกันทุกคน แต่ว่าใช้เงินเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ยังมีอะไรอีกเยอะแยะให้เติมมากมาย แต่เรามาถนัดสายฟรีกันดีกว่าค่ะทุกคน โดยการที่เราจะมาเติมตรงนี้ เราก็จะมาอัพเป็นเลเวลอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ก็อัปเกรดไปปื้มอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นี่เราก็จะมีสีขาวเต็มไปหมดเลย แล้วเราก็เอา ทั้งหมดเนี่ยมาผสมกันนะคะทุกคน แล้วก็ปื้ออย่างนี้ ผสมกัน 1.1K ฉันอยู่ในอีกอันหนึ่งอะ 1.1K ฉันอีกอันหนึ่งหายไปไหน อ๋อ อยู่นู่นอยู่คนอยู่นู่นอยู่นู่น อ๋อ ใช่แล้วทุกคน เราก็สามารถเอาของคนอื่นนะคะ เราสามารถปล้นของคนอื่นมาใส่ที่บ้านของเราได้ด้วยนะคะทุกคน แต่ว่ายังไม่เคยลอง แล้วก็ไม่อยากลองด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเขาอาฆาตแค้น เรายังไม่อยากสร้างศัตรู นี่ค่ะทุกคน เราก็ได้แบบที่ 16 แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นอันสีดำนะคะ 3.0K แบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่ก็จะแบบ finish finish แล้วก็เอามาอัปเกรดกันปื้ม ก็จะมีเป็น ก็คืออัปเกรดเป็นเลเวลนะคะ ว่าไอ้พวก โอ้ เราสามารถกดได้ด้วยเหรอ แบบอยากได้เงิน เพิ่งรู้แล้วเนี่ย ก็เป็นการอัปเกรดให้มีเลเวลไหนแบบมาก่อนนะคะ เราจะได้ไม่ต้องแบบ ผสมนาน ส่วนไอ้ max block นี่คือยังไงอะ คือบวกเงินป่ะ อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้คือ ช่างมันเถอะค่ะทุกคนใช่ใช่ใช่ แล้วเราก็จะไปทางสายนี้ไปดูบ้านตรงนี้คือไม่มีใครอยู่เลยนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะ ก็โอ้ตรงนี้ก็คล้ายๆกับเราเลยนะคะ สีก็คล้ายๆอุ้ยตรงนี้ก็สีคล้ายๆเหมือนกัน เดี๋ยวเราโชว์ให้ดูว่ามันสามารถปล้นได้ทุกคนอุ้ยอันนี้7จุดอุ้ยเขากำลังสร้างอยู่อู้มีแบบเป็นสีแบบนี้ด้วยนะคะทุกคนสวยมาก 82.5K เยอะมากทุกคนเยอะมากเยอะมากโอ้แถวนี้คือมีแต่คนเทพๆเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน เฮ้ยอันนี้คล้ายๆกับของอันนี้ อ๋ออันนี้มันของเราค่ะทุกคนอันนี้มันของเราอุ้ย แล้วข้างหน้านะคะก็จะเป็น obby นั่นเองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราแวะไปดู obby obby อีกแล้วทุกคนสงสารตัวเองคือต้องมาเล่น obby อีกแล้ว นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น Top Rebirth นั่นเองนะคะ Top Rebirth ก็ค่อนข้างที่จะนี่อยู่ ชอบความด่านที่มันดูแบบสไตล์แบบเป็นบล็อกบล็อกอะทุกคนคือสวยงามเอ้ยแต่ว่าวันนี้เกมไม่มีปัญหาทุกคนคิดว่าน่าจะเล่นได้ แต่ติดที่ว่าเราอาจจะกระโดดเลยแล้วก็ตกตายในที่สุด โอ้วันนี้ได้อยู่ได้อยู่ เพราะว่าเกมไม่ค่ะอุ๊ยอุ๊ยอันนี้ก็โดดไปโดนเองทุกคนอันนี้ก็โดดไปเอง โอเคมาเล่นใหม่เรื่อยๆ เฮ้ยทุกคนมาถึงยอดแล้ว Amazing มากแล้วก็มาตรงนี้ แล้วเราก็กลับมาที่เดิมเฮ้ยแต่ว่ามันมีคูณให้นะทุกคนมารีบทำเลยดีกว่า เราจะได้คูณดีๆ เยอะๆ นี่เราก็กดตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะลากมาเองนะคะ นี่ โอเค ตอนนี้เราต้องรีบ รีบฟาร์มแล้วทุกคน เพราะว่าเราจะได้คูณเยอะๆ นี่เราก็มีเงินเยอะแล้ว เราก็สามารถอัปเกรดได้ ต่อไปก็513ทุกคน513 513โอเค มีตรงไหนอ่ะอุ้ยตรงนี้เยอะมาก มองไม่ออกแล้วว่าตรงไหนเป็นตรงไหนเนี่ย เอ้ย เออ โอเค 748แล้วก็ 1.1K ข้างหน้า รวมร่างกันเลย ก็ไปก็ 1.9 เออ 1.9 อยู่นี่ ไม่ใช่นะมัน3 3 3นี่ 748อยู่นี่ มันจะมีอยู่ตรงนึงอะตรงเนี้ย เอ้า ไม่ตามมาละหนุ่ม ไม่ใช่หนุ่มดิบล็อก บล็อกตามมา โอ้ เออ ชนกันละหนึ่ง โอ้ ตอนนี้นวลเนียมากค่ะทุกคน รวมร่างกันจ้า รวมร่างกันเนาะ อย่าเสียเวลาเลย รวมร่างกันจ้า เออ ต่อไปต้องหา 1.1K นี่นี่นี่สองอันนี้สองอันนี้สองอันนี้ โอ้ยบางทีกันดันมันก็ยากเหมือนกันทุกคน เออบางทีดันไม่ไป ไป 1.1K ตรงนี้นะคะ เยี่ยม โอเค ต่อไปก็ 1.9 เออ 1.9 ผสมกัน ได้เป็น 3.0 แล้ว โอเค แล้วเราก็มารวมตรงนี้ได้แบบที่ 17นี่เรียบร้อย 4.9K Mission Complete เย่ต่อมาก็มาส่วนของการอัปเกรดนะคะทุกคน 513 โอเค แล้วก็ 532เอ้ย หมดแล้ว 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 นี่ก็จะเป็นสีน้ำตาลยกเซตเลยนะ ต่อกันเลยทุกคน ตรงนี้เรียบร้อย แล้วเราก็มาตรงนี้กันต่อ มาอย่างนี้ ผสมกัน ผสมกัน แล้วก็เอา 1.1K มาผสม 1.1K ผสมกันค่ะ ผสมกันค่ะนี่เป็น 1.9 แล้วก็เอามาผสมกันเรื่อยๆ คืออยากให้คนมาช่วยมากเลยทุกคน เราสามารถไปช่วยคนอื่นได้นะ แบบเอามาผสมผสมกันยังไงเรื่อยๆ สามารถช่วยคนอื่นได้ คือเหนื่อยนะ เอาจริงเล่นคนเดียวเหนื่อยมาก เพราะมันต้องแบบเล่นไปเรื่อยๆ ฟาร์มชิลๆ แล้วบล็อกก็ไม่ตามมา เย่โอเคทำนี้ไปเรื่อยๆ 1.9 1.9 1.9 ตรงนู้นจุด 1.9 ตรงนู้น เราก็มาอย่างนี้ นี้ได้ 3.0 แล้ว ก็ใกล้แล้วแหละ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอเค นี่ 1.1 ผสมไปเรื่อยๆ ผสมไปเรื่อยๆ 1.1 หรือทุกคนจะผสมเลยทีเดียวก็ได้นะ แล้วก็ค่อยแบบมาผสมกันอีกรอบนึง แต่เราไม่ทำอย่างนั้น มันไม่น่ารุ้น เราจะค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อยของเรานะคะ นี่ผสมกัน ผสมกันจ้า นั่นแหละ นั่นแหละ 1.9 1.9 ข้างหน้านู่น ไปรวมร่างกันจ้า เราจะได้ 3.0 แล้วก็ 4.9 ครบแล้ว ครบแล้วนะแน่ แล้วก็รวมร่างกันเลยจ้า นั่นแหละ 7.8K นั่นเอง โอ้โห แล้วก็มาอัปเกรดตรงนี้ 532 นะคะ ต่อไปก็ 1.0M ข้างบนเขียนอะไร อ๋อ เขากำลังทักทายกันค่ะทุกคน ไปเดี๋ยวเรามาอัปเกรดแบบที่เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวเรามาอัปเกรดให้ได้แบบที่ 19 กันทุกคน เดี๋ยวจะพักละ เป็นการพักที่เหนื่อยมากทุกคน โอเค 1.9K นะคะ ก็ประมาณนี้ โอเค อ่ะ ต่อเลย 1.1K โอเคทุกคนเราก็ได้มาแล้วโอ้โหเล็กลงแบบได้มาเป็น 12.5K นะคะเราก็ได้บล็อกแบบที่ 19 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เย้ โอเคค่ะทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะ ข้างบนก็โอเค อันนี้รับประกันว่าเล่นง่ายหรือเพราะว่าเราฝึก obby มาแล้วก็ไม่รู้นะคะ หลังจาก2คลิปที่เราได้บอกว่าเราเล่นกากวันนี้เราก็ได้ไปทำการฝึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ กลับมาเล่นก็ถือว่าเล่นได้นะคะ เล่นง่ายๆเลยค่ะทุกคน ก็การอัปเกรดก็เป็นประมาณนี้ ก็คือเป็น ก็ไม่ถึงหลักล้าน หลักเท่าไหร่หลักแสน ไม่รู้ทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด like and subscribe ให้กับช่อง bgcolorgame ด้วยนะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบเกมแนวแบบบวกเลขอย่างนี้นะคะ ก็สามารถมาเล่นกันได้ที่ map ลืมชื่อ map แล้ว โอเคค่ะทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย